Toyota Corolla Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของรถ เอส ยู วี จากค่าย Toyota ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องทั่วโลกรถรุ่นนี้ถูกพัฒนาให้เหนือขึ้นในทุกด้านทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีความสะดวกสบาย และสมรรถนะการขับขี่ เพื่อยกระดับประสบการณ์ของผู้ขับขี่ให้สมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิม Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถสำหรับครอบครัวแต่คือพาหนะที่สะท้อนความมั่นใจ และรสนิยมของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง รูปลักษณ์ภายนอกของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดในสไตล์ Urban Dynamic Design ทอ นี่ดูหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกันกระจังหน้าใหม่ ขนาดใหญ่ดีไซน์ ทรงหกเหลี่ยม พร้อมลายเส้นโครเมียมที่เน้นความพรีเมียมไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์ใหม่ ให้แสงสว่างชัด และดูเฉียบคมยิ่งขึ้นฝากระโปรงหน้าออกแบบ ให้มีมิติดูแข็งแรงแต่โฉบเฉี่ยวเส้นข้างตัวถังโค้งมนรับกับซุ้มล้อที่ยกสูงขึ้น เพิ่มความรู้สึกมั่นคง และสมดุลล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด สิบแปด นิ้วสีทูโทนเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียม และสปอร์ตอย่างลงตัว ด้านท้ายของตัวรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบ สาม ดี ที่เชื่อมต่อด้วยแถบไฟแนวนอนให้คอวอ หามอรู้สึกกว้างและหรูหรามากขึ้นกันชนท้ายออกแบบใหม่ ให้ดูแข็งแกร่ง และมีมิติพร้อมปลายท่อไอเสียดีไซน์ซ่อนเพิ่มความเรียบหรูหลังคาทูโทนสีดำ พร้อมราวหลังคาอลูมิเนียม ช่วยเพิ่มความโดดเด่น ทันสมัย และยังสะท้อนความเป็นรถที่พร้อมสำหรับทุกการเดินทาง ภายในห้องโดยสารของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ ทั้งหมด เพื่อความสบาย และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยวัสดุตกแต่งใช้หนังแท้ผสมวัสดุ soft touch ในทุกจุดที่สัมผัส ให้ความรู้สึกพรีเมียมและอบอุ่นตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาเบาะนั่งคู่หน้าออกแบบตามหลักสรีระสามารถปรับไฟฟ้าได้หลาย ระดับพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขึ้นกว่ารุ่นเดิมพนักพิงสามารถปรับเอนได้พร้อมพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อจำเป็น คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบใหม่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง Toyota Smart Voice ที่สามารถสั่งควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่ายเพียงพูดระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล Surround Sound ให้คุณภาพ เสียงใสคมชัดรอบทิศทางหน้าปัดดิจิทัล ขนาด เจ็ด นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนชัดเจน และปรับรูปแบบได้ตามโหมดที่เลือกระบบ Ambient และรอบห้องโดยสารช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายในยามค่ำคืน หลังคาแพนอรามิกซันรูปแบบเปิดได้เพิ่มความโปร่งสบายให้ผู้โดยสาร และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังทำให้ทุกตำแหน่งนั่งรู้สึกเย็นสบายตลอดการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังไฮบริดเจเนเรชันใหม่ เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานระวงกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดถึง สองร้อย แรงม้าระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที รุ่นใหม่ ช่วยให้การเร่งเรียบเนียนและตอบสนองได้ดีขึ้น อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม โดยทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อลิตรระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ไอ ที่ปรับแรงบิดอัตโนมัติให้เหมาะกับทุกสภาพถนน ระบบช่วงล่างใหม่ได้รับการปรับจูนให้มีความนุ่มนวลแต่มั่นคงเหมาะกับการขับขี่ ทั้งในเมือง และทางไกลระบบพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ถูกปรับให้มีความแม่นยำสูง และตอบสนองได้ดีขึ้นทำให้ การควบคุมรถเป็นไปอย่างมั่นใจในทุกโค้ง ในส่วนของระบบความปลอดภัย Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยเตือนการจราจรด้านหลังและกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์จอดรถรอบทิศทาง เพื่อให้การขับขี่ ในทุกสถานการณ์ปลอดภัย และมั่นใจมากที่สุด ราคาของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่ม ต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และอาจสูงถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดท็อปสุด เมื่อพิจารณาจากอุปกรณ์ที่ให้มาเทคโนโลยีล้ำสมัย และคุณภาพระดับโลกถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่า และตอบโจทย์ผู้ใช้รถยุคใหม่อย่างแท้จริง สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในทุกมิติ ทั้งดีไซน์หรูหราภายในกว้างขวางสมรรถนะทรงพลัง และระบบความปลอดภัยระดับสูงรถคันนี้พร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่ใจสำหรับ บททุกเส้นทางของชีวิตและยืนยันอีกครั้งว่า โตโยต้ายังคงเป็นผู้นำแห่งยนตรกรรมที่เข้าใจคนไทยที่สุดเสมอ